นี่เจลล้างมือ มาเอาสเปรย์ฉีดนะก็เขาว่าอยู่ในรถมีอยู่
เดี๋ยวเลยพี่ มือ
เจลล้างมือผมที่เอาไปเติมอยู่ไง
อ๋อ
ว่ามานี้
คือทุกคันเขาจะมีเตรียมไว้ใช่
เพราะรถคันเขาต้องมีครับ เพราะว่าเขาแจ้งมาแล้วครับ
เยอะครับไม่ขาดสายมีมาเรื่อยๆทั้งวันหมุนเวียนแต่ช่วงนี้ตั้งแต่เกิดโควิดนี่คือเงียบเงียบเลยเงียบ ปกติมันก็ต้องวิ่งหลัง4 ทุ่มก็ยังวิ่งได้เนาะแต่ตอนนี้ก็เที่ยวสุดท้ายก็ประมาณ2
อืม
ทุ่ม ทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้
แล้วก็คนที่ใช้โดยผู้โดยสารที่มาใช้บริการก็ลดลงเลย
ลดลงครับลดลงลดลงเพราะว่าโซนนี้มันเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพแล้วกรุงเทพเขาก็เหมือนเป็นมีพวก work from home อะไรประมาณนี้มันก็จะ ลดการเดินทางลดการแออัด นะช่วงนั้น
ครับ
ใช่ หนึ่งคันเนี่ย จะนั่งได้ไม่เกิน8 คน จะห้ามคือห้ามนั่งใกล้ถูกต้องครับ
เว้น อ๋อ
ก่อนจะขึ้นรถก็จะมีทางนายท่า
อืม
ทางอะไรก็คือจะมีเจลให้มีวัดอุณหภูมิอะไรประมาณเนี้ยก็คือแต่ละสายละสายเขาจะดูแลเราก็มี support พวกเจลเนี่ยให้
อืม
สาธารณสุขก็อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับน่าก็เข้า มาแจกเจลมาดูแลมาอะไร
รังสิตเคหะบางพลีค่ะสำโรงบางนา
วันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยววะตอนนี้
วันหนึ่งได้ คนละรอบอ่ะ
คนละรอบ
คันละรอบ
คนละรอบ
ค่ะบางคันก็ได้แค่ขาเดียว
เหรอ
มันแล้วแต่เพราะว่ามันไม่มีผู้โดยสารเลยอ่ะ
แล้ว
ผู้โดยสารกว่าจะมาช้ามาก
รายได้เป็นไงบ้าง
รายได้ก็ ไม่พอส่งงวดรถแน่นอน
ก็อยากให้รัฐบาลเขาทำอะไรบ้างล่ะตอนเนี้ย
ฮะ
อยากให้รัฐบาลเขาทำไงบ้างช่วยยังไงบ้าง
จะช่วยยังไงอะช่วย <laughs> มันบอกไม่ถูกอะเพราะว่ามัน ไม่มีรายได้เลยรายได้ไม่พอกับรายจ่าย
ผ่อนบ้านอยู่ป่ะเนี่ย
ผ่อนทั้งบ้านผ่อนทั้งรถ <laughs> ไม่รู้เขาจะมายึดรถวันไหนแล้วไม่มีเงินส่งงวดรถ ทั้งผ่อนบ้านด้วยทั้งลูกเรียนอีกใช่ไหมล่ะก็ ช่วงนี้ทุกคนลำบากหมดเลยค่ะ
เหรอ
เมื่อก่อนนี้ผมขับคิงวินอยู่ คิงวินแล้วก็เขาบอกว่า ในกรณี คุณต้องไปที่ประกันสังคม เขาบอกเงี้ย
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร5,000ก็ไม่ได้
5,000ก็ได้ก็ครั้งก่อนขับรถอะไรอยู่
ขับรถทัวร์
ขับรถทัวร์ แล้วรถทัวร์ก็หยุดวิ่ง
หยุด เงินเขาก็ไม่บริษัทก็ไม่จ่ายให้เรา เราต้องมาขับรถตู้
ก็เลยมาขับรถตู้
ตั้งแต่ เดือนแรกมกราได้เงินแล้วกุมภา มีนาเมษานี้ไม่ได้3 เดือนนี้ยังไม่ได้ 5,000 ก็ยังไม่ได้
แล้วเป็นไงช่วงนี้
แย่ครับเพราะว่า มันเราตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ ขับรถไม่ค่อยได้คนนะครับคนก็ไม่ค่อยขึ้นเขาไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับ
อืม จากเดิมเรารายได้เราเท่าไหร่แล้วตอนนี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ
รายได้ประมาณก็ประมาณ1,000 กว่าบาท2,000นะครับเดี๋ยวนี้ก็มาเหลือประมาณ กินได้แค่กินนะครับผมเช่ารถนะครับ
อืม อืม
เหลือวันละ100 200ครับจากหักค่าเช่าแล้ว
อืม
ค่าเช่าก็วันละ500บางทียังไม่ได้เลยครับค่าเช่า
ผมหมายถึงว่าตอนนี้เราก็ต้องเช่ารถขับ และมีส่งบ้านส่งลูกเรียนส่งอะไรไหมตอนนี้ความกระทบตรงจุดนี้
ไม่มีครับ เพราะผมก็ไม่ได้เช่าบ้านนะครับบ้านตัวเอง
วันวิ่งกี่เที่ยว
วันได้เต็มที่แค่สองรอบสองรอบก็สี่ขาครับไปกลับเพราะว่ามันเวลามันไม่ได้ไงก็เดี๋ยวเคอร์ฟิวอะ
สองรอบ ช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่มีเคอร์ฟิวเนี่ยเราก็พอจะอยู่ได้ในช่วงตรงนี้
ก็อยู่ได้ครับ มันก็อยู่ที่แบบว่าถ้าเกิดหมดโควิดก็มันก็พออยู่ได้ครับ
อืม
เพราะช่วงนี้แย่สุด
เพราะมาจบติดช่วงเคอร์ฟิว
ๆครับ